บสบายดีกาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีน้องมือนีสักคัดกับยูทีทางไปบา้านบะ้องเฮียงเนาะมือนีนะสักคัดสิเดินทางไปบ้านปอนะนเนาะใกล้บ้านบ้องเฮียงไปอี๋ซึ่งว่าเดินทางก็ประมาณ30กว่ากิโลจังหอดเนาะตอนนี้ก็ยังขาห้ามนําไปเนาะแล้วก็จังสี่หอดบา้านบ้องเฮียงแล้วก็ใกล้บ้านบ้องเฮียงไปอี๋นะจังหอดบ้านปอเนาะใกล้เติมเนาะสามสิบกว่าลักมือนีเนะาะสักคัดกับสิบห้าเฮ็ดนะ เดินทางไกลขนาดเนาะเดี๋ยวทาไปติดตามสมนุมกันเนาะตอนนี้ก็ทาห้ามหือไปทางนั้นเนาะ<อ>เดี๋ยวทาไปติดตามก<อ>ันอยู่บ้านปอเนาะมึอน,น,นี่เนาะค่าผู้สมสีเดินทางห่ามไปอันบ้านประจยนหรือบ้านเบาเฮียงที่ชาวคัดเคยมาตอนนั้นมันมีโคเนาะอ,อยู่นี่เนาะแบบโถมโคเลยๆเ,เนาะตอนนี้ชาวบ้านเพิ่งใส่หือ้อบักเอานาะเพิ่อสีห้ามไปหามมาเนาะบ้านต่อบ้านกะไปใส่หือ้อเอาเนาะท่านผู้ชม คือบักมาแล้วเนาะทางนี้ก็ห้ามมาจากฟังนั้นนะท่านผู้ชมทางนี้ก็ท่าเอาหลดห้ามไปฟังนั้นเนาะเขาเจ้าว่าห้ามฟรีเนาะคัดทามแล้วแต่ว่าตอนแรงๆคำๆเอเขาเจ้าเก็บเงินเนาะแต่ว่ามีห้ว่าคันทะเลหน้าสิมีแผะประมาณห้าพันสิพันนี่แหละ ไลยขันเลยเนาะทันผู้สมหืนและก็ไปพร้อมกันเนาะห่ามไปฟังนั้นนี่ผู้สาร้างามเดแล้วสักกระสีหืน่นเือบักไปเลยเนาะอย่างมีอีไล่ขันนด้นี่นะห่าวได้ไล่ขันอยู่เนาะนี่โยโยโย สมุนไปนำนะนี่ห้ามไปนำนี่เนาะห้ามไปนำการไล่ขันอยู่โมกอ,อันนี้ได้เห็นปะ พอดฟังแล้วพ่อแม่พี่น้องชีเดินทางต่ออีนาะนไปบ้านปอายบ้านม้องเหียอภิปีกป้า้อมชิบวกโลไปหาเห็ดน้องมีลงทุนขนาดไปบักใๆจ,จังที่ได้หรือบอ <c oughs> ตาไปตามสูงกันนะ <c oughs> ปันป้อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังกิน,กนข้าวอยู่ยแต่ก็สิเดินทางเหาป้าไปหาเห็ดขี่รถไทยไปเนาะมีเสาแหล่ไข่แต่สิ่งขนาดมานำทางนะไข่ตกแต้มเลยมือน,นีเสาแหล่บ้านนากับทางนั้นเสาแหล่้านปอเนาะซีโซนอันไปหาเห็ดพาไปหาเห็ดมือน,นีเจ้าทินงเสาแหล่อันกับเสาแล่กับเสาแหล่เนาะเจ้าทินพาไปหาเห็ดอืมพากิน,กนข้าวก่อนเนาะแต่ก็สิเดินทางเหาป้าอีก พี่น้องทำผู้ชมเมนี้กสิพากันนั่งรถอีแด็กไปนะไปไปหอดผูเนาะผู๋บอลสีไปห้าเฮ็ดนะสักพักยาแต่ตกเนาะนั่งแบบไม่ได้เหินไม่ได้เลยเลยไกลบอลจังหอดนี่บอลแรกจักรกิโลจังหอดหอดวัลห้าเฮ็ดนี่ประมาณสามกิโลประมาณสามกิโลเนาะท่านผู้ชมนั่งรถอีแด็กไปเดี๋ยวไปผอกันอยู่ปาเนาะ

มีเดนงามๆนาะเฮ็ดอันนี้ได้ซาวคัดจิบไปห้ามือนี้นะข้าเจ้าได้เต็มกระสอบเลยพ่อแม่พี่น้องบักไล่ๆหนึ่งเนาะพี่เต็มเล่ยอยู่นี่กันป้าดนี่นะข้าเจ้ามาแต่ห้าเฮดแล้วเนาะทีมงานซาวคัดนะฮะก็สิพากันไปเดี๋ยนู้ขี่รถอีแท็กไปเดี๋ยวไปผพอกันอยู่ป้าเนาจีดไอเฮดหรือบ่เนาะข้าเจ้าเลยจนมาแล้วไปป้าพี่นน้องะค น่าก,กสิพากันไปเนาะข้าเจ้าจนกลับเลยได้เหตุบักลายหนึ่งพ่อแม่พี่น้องแมนพากันขี่รถอีเต็กไปเนา้อนมนีขนังมีดีกตอาจสิตกได้เนาะทางแง่ไป ทางไดพโพดเลยพ่อแม่พี่น้องป why, why, why. ีนหุนภู้นะตอนนี้นะไวไวไวป้าทางหุ่นปีนผูปีนผูหุ่นจะหอบเลยตอนนี้พ่อแม่พี่น้องลงทุนห้าเห็ดแบบว่าทุกสิได้เห็ดหรือเปล่าตอนนี้ก็ยัง่ากันยาขึ้นมาแต่ผูเนาะเพื่อสีหอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะทางคลิปนี้ก็ติดตาม การเดินทางนำกันเนาะยังมีหอดจักเธอบอนห้าเฮดกันดลนั่งรถไปต่ออีกเนาะ สมเ็ดสี่สี่ห้ามนนี่ก็สิเป็นเ็ดอันนี้นะเห็ดบดเนาะแต่ว่าอันนี้มันแก้มันเท่าไม่ได้เอานะนี่เห็ดเจมอมเ็ดเลยเนาะซ้ำดอกเอาเด็ดเ็ดบดแมนทามันออกลายลำลามเลยแถวฮอนนี่พ่อแม่พี่น้องอบุปปาไปต้อนเะนาะมาพอแล้วเ็ดพอ่อแม่พี่น้องบุปปาพาดงไม้เนาะ เฮ็ดเมันกระซียูตามฮอนแบนนี้เด้เฮ็ดเฮ็ดบดเนาะบัานสะพัดเอิญน,นี่นะตากัดปีนผูหืนผูลงโท่ยอยู่เดนี้นะเพื่อจิปิพออันฮอนเฮ็ดเนาะนี่เนาะตเหลือ,อมันแก่โผล่กับมีเอานะตอเหลือ,อแบบอย่างอ่อนผอแบบยิกเห่าแล้วก็เอาเนาะเอาไปปนเซมาเคอร์กินกระแสนะเบิ่งคือกระสอบมาบาง,งาไงแต่อาไ้เฮ็ดกินน้อยตากใส่ห้าบอนเมอร์อีกเนาะ ป้าถึงผูอยู่เดี๋ยวนี้นะไปวันนี้ <c oughs> สามอมไปว่าคือมีไี้วะปีนผูเนาะปูปลาพาดงอย่างซอแล่บรรณาย,ยงังขึ้นมาขึ้นมาเด้อแลผูเนอะุ่นซาแลได้จากดอกดเพ่กะเบ ตอนนี้ก็อยู่คนละทิีคนละทางเนาะนมีแต่ห้องทรงเซงห้ากันเอาเนาะเพลอ,อยู่ทางเดินเลยก็ไปห้ากันจือทางออดถางเห้านะนี่ได้เลยเน,ะน <Head S 1> าะเฮ็ดเฮ้เซาคัดไม่ได้เอามีดมานะถนะังบ่แลนะบอมอยู่นะบ่มันเป็นฮ้อนใหม่เป็นเดินนั่นบอลใหม่าย นี่เนะาะซอคัดกระซาออกมาคนเดียวสซลายเห็ดมันีิยู่ประมาณแถวฮอนแบบนี้แหละเด้ซอคัดสิฮางไปเบิ่งนี่เห็นคือมันอ้อยูหน่อยหนึ่งเนาะนี่นี่นี่นเห็ดเออหม่นเห่าเลยเนาะนี่อันนี้เห็ดบดเนาะอ้ยเดินทางมาไกลๆทานผู้สมเอ้ยเพื่อสีมาหอดป่าเห็ดเพื่อสีห้าเห็ดได้อีแต่ละดอกเบยเนาะจนหอบ นี่เนาะยัองอ่อนๆออยู่นั่นนี่นะแหนมเบิ้งคือว่าแก่เนาะอู้นีน่นะมันอยู่อันนี้ฮ่อนใหม่นี่เนาะท่านผู้ชมถ้าได้ลายเสาคัดกะแบ่งกันเนาะถ้าได้หน่อยเสาคัดกัมีเอานะเห็ดนี่เอาเถอเสาแหลมมืดเนาะ สาเล่ที่มานำกันนี่แซวคัดกันไม่ได้เพื่อ,อน,นอยูเข่อเนาะยูเขออันทายแซวคัดกันสาวคัดกันอาจซิมิเตทายตัวเองเก็บเห็ดเดอ้อมีแต่ทายแบบนี้เนาะอยู่คนละแจ้คนละมุมเลยพรูอ<ฮ>ู้นะพี่น้องอู้เห็ดมันอยู่นานกลับม่พูนนะโอ้เต็มเลยพูน อ้ยนี่นะพ่อแม่พี่น้องเก็บบดอ่อนๆเนาะอ้ยสกัดกะเก็บเอาตัวอ่อนๆเนาะนีะ่นะเต็มเลยแถวนี้นี่เนาะนี่นะสกัดมาพออีแลอยู่นี่นี่เล่มาจับกล้องค่าได้อยู่นี่แล่มาเด็ดนำกันนี่อยู่นี่เล่อยู่นี่แล่ที่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบดเน,นาะสคัดมาพออีแล้วฮ้อนหนึ่งมักล,ลายๆอยู่นี่นะน,นี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาพอเฮ็ดอยู่นี่เธอซาแล่จับกล้องเธอเนาะมีดอกอ่อนๆนะนี่น้องเห็ดโอ้ยลำลามเลยพ่อแม่พี่น้องมีแต่ดอกอ่อนๆเนาะ นี่นาะโอ้ยอยู่นี่นะนี่เห็ดนนะพ่อแม่พี่น้องลามเลยเนาะแถวพื้นไมฮอนนี่นะจะดอกออน้ำอ่อนเนาะจะท้ายนะฮั่นค่อยเอานะนี่จะท้ายโลดเอาเลย <c oughs> ปั้นกันปั้นกันเอาเด็ดเลยเผื่อเด็ดไดไลายได้น้อยก็เอาเลย <c oughs> นี่เนาะ <c oughs> นี่มีแต่ดอกอางาม นี่เห็ดดอกงามๆเนาะอ้เต็มเลยอยู่ฮอนนี่พ่อแม่พี่น้องเด็ดกันแบบเมามันขนาดเนาะดูสิจุ่มเดียวเนาะพากันเอาแล้วก็เบิ่ยแห่แดิเบิ่งปีนถือปีนพาอยู่พ่อแม่พี่น้องเพ่สิได้เห็ดนี่นะนี่ของเจเนาะกันทักเบิก็อยู่แกงนึง าซื้อข้าเจ้ากินนนะไล่ไล่ได้ห้าพันนึ่พันสามพันเลยนี่แหล่ะข้าเจ้าให้หนาไล่ไล่พอแม่พี่น้องกันซื้อกินกันได้มาให้เองมันจัขับหมักความลำบากแล้วก็ธรรมศาสตร์พอแมนมาบักไปแบบธรรมศาสตร์นะลงทางนี้นี่ตอนนี้พากันพอเลยเนาะสีพากันกลับแล้วเกือบสิ่ีหลอดเลยบอสสีพากันกลับเลยเนาะได้พอกินเลยเนาะพอไม่พี่น้องเดินทาง ลงแต่ภูอี๋เนาะกระได้เหตุอยู่นะเลินถางกับก่อนนอะบันนี้บรรยากาศโคตรถักเลยอันนี้เสิเป็นไถยเข้านาะไถยเข้าข้ะเจ้าเราเห็นว่าเอาหุนได้หุนจุ้นป้าอ้มเดียจ็ดชองขนและในนี้นะขนแด้ของแหล่อันนี้เสียเบือตัดตีนยูหืนเอา ตันจะโดนทำงานอันนี้น้องกเ็เดินกันเลยนี่นกแรงมากแอนมาเติมนะคะเนีนนะงั้นเราห้องคนได้อากันมาหอบซองนะพ่อแม่พี่น้องหอบใบนะจักสีได้เฮ็ดหรือบอ่หล่อฮาเฮ็ดคือเก้าสภาป้านะพ่อแม่พี่น้องโคตรหกเลยเนะาะผักกันบู้ไปนี่แหละตอนนี้อยู่คนละทิศคนละทางอยู่คนละแจเนาะอยู่ผูเลยเนาะ อยู่เทิงผูเลยทันผู้ชมนี่เนาะปลาห้าเฮ็ดกันได้นี่ทันผู้มชมสกัดมาพออีแล้วเนาะเฮ็ดงามๆเลยเนาะอย่าลืมเอาคำมาคุณด้วยเอาพอเลยวะนี่ได้คำนะออโอเค ดอกอ่อนๆเลยตาสะอ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสว่วนนี้ข้าเจา้าฮาเอาไปให้เนาะเจอข้าเจ้าตามทางได้ไล่ๆนะข้อซื้มข้าเจ้าข้าเจ้าก็ไมีให้นะเพราะว่าข้าเจ้าก็เอาเห่าไปให้เองอยู่ในเบื้องนะเป็นราคากัวนะโล่หนึ่งสิบห้าขันกีบข้าเจ้าให้นะมาหาเองกับคักนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าป้าเนี่โคตรหกเลยเนาะพากันบุไปเพื่อสิพอเฮ็ดเนาะ เย,นะย็ดอยู่นี่นะเห็ดยูไตรฮอนพี่น้องแม่เมื่อเลยเนาะเห็ดยวนเตอร์ฮอนนี่นะมอ้ยนี่นะตาส้อนพ่อแม่พี่น้องกิเห็ดมือมอะละมือนี่ ได้อยู่เนาะยี่ยงอองานเป็นสักัดบุมาเนาะจากผู้เลยอยู่ทางเลยๆเ,เดี๋ยวนี้นะปลาแบบโผดหกเลยเนาะนี่โอ้ยนี่ไนงะตอนนี้ไม่ได้เอินกันเลยเนยาะน,น,นี่สักัดน์กันเลยเบิ้งเนาะตัวเลยยังยิ่งห้าวเลยมันยัง,งอ่อนอ้อนอยู่เนาะ ตวัวมันแก่กับมีเอานะอะไรตัวมันอ่อนนี่นะวูยังอ่อนอยู่นะตัวนี้นี่นะโอ,โ,อโอ้นี่เนาะนี่เฮดเสาคัดกัน ประมาณนี้เนาะเห็ดทันนี้ก็สิประมาณนี้เนาะตัวนี้เห in ็ดกินไม่ได้นะอันนี้ตัวนี้เป็นเห็ดเบอร์นะท่านผู้ชม เห็ดนะพ่อแม่พี่น้องตาสะออนเนาะนี่จะดอกง่ายๆแต่ว่าแก่มื่อแล้วเนาะสักพักก็ไม่ได้เก็บเอานะมันแก่เนาะบึงลามลามเรือแถวฮอนใหม่พู้น่ะอุ้ยตาสะออนเนาะพออีลาท่านผู้ชมเบยโคตรเบย์เลยเนาะบุเฮามาพู้สุดฮอนเลยเนาะเห็ดนะพี่น้องมีแต่เห็ดเนาะ แต่ว่ามันแก่โอ,อ,อเ,อเคแ,แล้วนี่นะมีแต่ปลาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตาสะออนเนาะนี่นะอ่อ,อนๆเลยด้วนี่นะสุดฮอนเลยเนาะบึง้งบิ่งบึ้งนี่นะคุณเนาะคุณมัน,ออนจับแถวฮอนเนี่ยไลายๆสกัดสิเหลือเอาแต่ตัวอ่อนอ่อนเนาะโหสุดเลยเนาะเดี๋ยวสกัดสิแกะ ดึ่งเห็ดนี่นะพ่อแม่พี่นอ้องปา้าเต็มเลยเห็ดเนาะปลาะอ,อนปลาทอ้อยูนากาบใหม่นเนาะ ตาซ้อนเฮ็ดพ่อแม่พี่นอ้องเอ้ยเด็ดเบิดมือเลยเนาะมักลายๆอย่างนี้นะลายแหงลีเนานะพอนใหม่ที่แบบว่ามันอ้อนะมันก็สีอ้อแบบว่าอ้อสุดเลยเนาะตัวนี้อ้อนเมืดนั่นนี่นะกินได้เบิดตัวนี้ กระฮุกโอเนาะบุกมาตัวนี้อ่อนเนาะตัวแกสกัดกันเนี่ยเอาพีอีอยู่เตอร์ฮอนพี่อีวิยงไงถ้ามาเก็บมือบานนี่พอดีเนาะพอม่พี่น้องมันจะม,มีแกนะ วไว้ลายมือมันก็แก้เนาะแม่นหมเลยเฮ็ดนี่นะเนาะเต็มฮอนใหม่เลยโอ้ยนะสะสะออนผุนอีกเนาะโหแม่มีแต่ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยมาพอเฮ็ดนี่ลายลเบิ่งแหน่มีแต่ดอกใหญ่เนาะตัวเลยแบบยิกเอาเล็บเฮานะยังอ่อนอยู่กสิเอาเนาะตัวมันแก้กะสิปะลายแหงอันเฮ็ดอยู่นี่นะอ้ยกสะออนเนาะเบิ่งลำลามึันฮอนนะ อ้ยเนาะพอปลาเห็ดลายแหงะรีอุ้ยตะออนตะเห็ดแล้วโมนี้นะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนได้จนชุดฮอนไปเลยพูู้นซ้ำสีเก็บเนาะพออีเลฮอนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยตะออนตะเห็ดเนาะลายแหงอะรพผู้ไปชุดฮอนผู้เลยนะแมนเบิเลยเห็ดเบินเลยเนาะทางนั้นเก็บจนเบยเนาะ ตาสะออนนี้ยสะออนเด้น,นี่นะมันแก่หมดเดือนนะองความเมพี่น้องถ้ามาเอาแต่มือก่อนนะนาสีอ่อนๆพอดีเนาะอันนี้มันแก่มื่อแล้วนะคือดอกใหญ่ๆนี่แก่เนาะกระสิฮันเหลือเอาแต่ดอกอ,อ่อ,อนๆแบบนี้เนาะนี่เต็มอยู่แถวนี้ตาสะออนนี่นะเห็ดเต็มแต่เห็ด เต็มหอเลยโอ้ขวมหกคลองปลาที้าเฮ็ดเนาะบุไปมัวสัวเลยเพื่อสีได้ได้แล้วพอเลยเนะาะสคัดกับซาเล่ก็สีพากันอ้อ,อแล้วมู่เอิญเลยเนาะเอิญเขาอ้อไปแล้วนี่สิเป็นผูเนาะท่านผู้สมผูที่สคัดขึ้นมาหาเฮ็ดกําลังสีอ้อเนาะ เออนะากันแซลล์อยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอมาหอบซองเนาะพากันมาหอบซองเหมือนขี่รถจักมามาอีผู๋หน่อยหนึ่งเนาะก็สีได้ไล่ประมาณนี้นะตัวนั้นเดิเดนี่นี่แห<ด>้งแล้แวจะมีนวดอีคือเผาเต็มนี่เนาะของสาวขาดกระเป๋านีานา่ของเจลล์มาจะเต็มเลยจู้สามสี่เอาเนาะเฮ็ดเป็นผู๋เนาะบอลทีหึ่นมาห้ากะ เป็นปลาเดี๋ยวสอคัดกับสิพากันกลับก้อน,นเอานาะ,ละกลับไปบานปอลงแต่ผู้นะอดบันปอกับสิเดินทางต่อกับเบื้อเบิงนองนะ,ท,นะท่าผู้ชม เฮ็ดที่ได้กัามนีากลเอากาเอามารวมกันสิเพิ่นสีเอาเฮาไปให้เนาะเสาแหล่กับเสาหมอมเนาะเอามาโหมกันและกัสิเอาเฮาไปให้อยู่ในเบิกเนาะแต่ว่าข้องเสาคัดได้สำนันเลยนะสาคัดไม่ได้ให้เนาะเฮ็ดบักหกลายๆเนาะถามักลันอาลายเอามใชุเท่าโลทางกลังลงมาแต้ภูเลยนะคะผู้ชม สคายกระไดเฮ็ดลายอยู ar, yeah. uh, s <S huh? ่นะสคายกระสีเอาไปแบ่งนะเศร้านำเนาะพี่กุฏินันเดินเจ้าน้อยกระสิทาก็เดินทางกลับเลยนะคะคุผู้ชมกระพากระลงมาจต่ผูเบิ่งเลยกระสิได้เดินทางกลับมาไปบึงน้องอี๋เนาะคลิปนี้สักแค่ปินไปสักนี้กนเนาะยังสิได้เดินทางกลับบ้านอี๋เขาไปไหนบึงน้องอี๋เนาะกประมาณท่ามือกวาดบูจังหวัดบ้านเนาะ มสเวลาเดินทางเเติมแดดกับแดดน้องเพื่อนชีฮอดบ้างคนี้สภานอปิดไว้สามีกอดประทานผู้ชมท่นเริ่มมาคลิปน้กะผพากุไลกุแสงเป็นกังเจอสภานไปเยนะไวยพอกันอีกทหน้าเดินเดินเวลา